Hello กลับมาพบกับแย้อีกแล้วนะคะ กับซีรีส์ตรงปกหรือจกตานะคะ วันนี้ช็อปเสื้อผ้าออนไลน์มาจากแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ ซึ่งได้มาเยอะมากเลยแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะ แต่ว่าข้อเสียของเสื้อผ้าเหล่านี้ก็คือว่าเราต้องมาตัดขี้ดงขี้ด้ายใด ๆ เองนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะไม่ตรงปกเท่าไหร่ มาดูดีกว่านะคะ ว่าจะตรงปกหรือไม่ตรง ชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดนี้ เก้าสิบสี่ บาท ซึ่งออกมาก็พอดีนะคะ แย้หน้าอกประมาณ สามสิบสี่ นะ เนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราจะเอาอันเนี้ยไว้ข้างหลังก็น่าจะได้ ด้านหน้าก็จะแบบ เอ้ย เรียบร้อยว่ะแก แล้วก็แบบเหมือนมี choker มาให้ในตัวอะไรอย่างงี้ดีอันนี้ I love ตัวต่อมา เจ็ดสิบห้า บาท นี่สีดำแบบนี้นะคะ free size มากๆเลย เพราะว่ามันแบบ smock หมดเลยอะสามารถปรับสายข้างหลังได้อ่าแล้วก็ตัวเนี้ยเขามีฟองน้ำมาให้ด้วยนะคะ ในราคา เจ็ดสิบห้า บาท แต่แย้ว่ามันไม่เหมาะกับกางเกงยีนว่ะ เดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยนเป็นกางเกงสีดำดู เอ้ย อย่างนี้ดูเข้ากว่าเยอะเลยอะเจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งแบบ โอเคเลยเป็นลุคที่ใช้ได้ เมื่อกี้พูดถึงสีอื่นสีขาวมาเลยจ้ะ ลืมไปว่าซื้อสองแบบสองสีเลยนะคะ นี่ เฮ้ยแอบเปลี่ยนเป็นยีนว่ะ สรุปสีขาวคือเข้ากับยีนอะเออ ดูเข้ากับยีนดูแบบ ดูน่ารักสดใสกว่า เนาะเพื่อนๆว่าไง ดีจัง งานหวานๆกันบ้างนะคะ เป็นสายเดี่ยวแล้วก็เป็นไหมพรมนะคะแยก็ตัดขี้ด้ายออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ปรับสายไม่ได้นะจ๊ะบอกไว้ก่อน แล้วก็จริงๆเราจะสามารถที่จะแบบใส่กลับด้านก็น่าจะได้เช่นเดียวกัน ไม่แย่ เฮ้ยดีว่ะได้สองด้านเลยอะเออโอเคอยู่นะ แต่จริงๆถ้านั่งพิงก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นี่เลยค่ะ แปดสิบเอ็ด บาทเท่านั้น เอ้ยโบฮีเมียนกันบ้างค่ะ ชุดนี้นะคะ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้น นี่ แล้วก็เป็นแบบผูกทั้งบนและล่างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบนมน้อยๆ ก็ยกขึ้นไปได้อีก งานถัก เนี่ยมีไอ้นี่มาให้ด้วยซับนม โอเค ตัวนี้กันบ้าง เจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้น แล้วคือสวยนะเนี่ย แล้วก็เราสามารถเลือกความเซ็กซี่ได้โดยการจะปลดหรือไม่ปลด ปลด ปลด <laughs> คือมันสามารถที่แบบเปิดออกมาได้หมดเลย นึกออกปะ แล้วเราก็ใส่อย่างนี้ง่าย ๆเลยนะคะ ซึ่งดีงามมาก แล้วก็มีฟองน้ำมาให้ ราคาแค่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท แล้วเขามีให้เลือกหลายสีเดี๋ยวยายคิดว่าจะไปตามเพิ่มนะ เพราะว่าคู่สีที่เขาจัดมาให้เราก็แบบน่ารักอะแล้วคือราคามิตรภาพมาก เจ็ดสิบเอ็ด บาท ดี อันนี้คือแบบเท่าที่ใส่มาคือตอนนี้รักตัวนี้สุดเลยอะคือคือเลิศอะชอบ มาต่อกันที่ตัวโคตรถูกกันบ้าง ห้าสิบหก บาทเท่านั้น เออ แล้วคือค่อนข้างเรียบร้อยนะ อันนี้มันเป็นแบบว่าไหมพรมบางๆนะคะ แล้วก็ไม่มีฟองน้ำมาให้นะ เราต้องแปะหัวนมเอา นี่แล้วก็ด้านหลังผูกอย่างนี้เลยนะคะ ถือว่าถูกมาก คุ้มค่ามาก ซื้อครบสีได้เลยอะเออ เลิศ อ่าตัวนี้กันบ้างเจ็ดสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเป็นไหมพรมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีซิปตรงนี้เป็นดีไซน์แล้วก็จริงๆเขามีสีนี้ด้วยนี่สีเนื้อ ดีอยู่นะเซ็กซี่นะ หน้าและหลังคือโอเคมากนะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าอ่ะโชว์ X อ่าอย่างนี้ก็ได้เออ เฮ้ยธรรมดาที่ไหนวะ ใน อีกสีหนึ่งราคาเท่ากันนะคะเจ็ดสิบเอ็ดบาทเหมือนกันซึ่งไม่มีที่แปะนมมาให้นะคะเราต้องแปะเองไม่งั้นหัวนมจะแบบชูชัน Say hi to everybody สายเดี่ยวทากทะเลค่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่เก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะที่ซื้อเพราะว่ามันมีระบายตรงเนี้ยมันดูแบบเป็นทากทะเลน่ารักอุ้ยใส่อีกแบบนึงแล้วก็แบบครึ่งตัวก็จะดูแบบอุ้ยลาตรีสโมสรแล้วก็ตัวนี้ไม่มีฟองน้ำมาให้นะคะต้องแปะจุกเองโอเคหรือใส่ยกทรงก็ได้นะเนี่ย ตัวนี้เกิน budget มาสี่บาทอะเพราะตรงนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่บาทนะคะซึ่งนางแบบเขาก็ใส่แบบนี้แบบนึงแล้วก็อีกแบบนึงก็คือผูกด้านหลังไปเลยแต่บอกเลยนะว่าโปมากคือถ้าไม่มีนมก็คือแบบมันจะแบนราบไปเลยอะนี่นะคะ อ่ะอย่างนี้ดูสวยกว่าวะเนาะ โอเคอะแต่โป๊ะ โป๊ะ <laughs> หนึ่งร้อยสี่บาท บรากันบ้างจ้าตัวนี้เป็นบราเลยนะคะแล้วก็มีฟองน้ำมาให้เสร็จสับไม่ต้องแปะหัวนมหัวนมแต่ประการใดแล้วก็ด้านหลังก็แบบเฮ้ยดูมีดีไซน์ สายไขว้กันอะไรอย่างนี้กรุบกริบดีนะสวยเลยแล้วก็แบบลูกไม้คือ ไม่ได้แย่นึกออกปะคือราคานี้ก็คือแบบปังนะปังอยู่ เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นแล้วก็ปรับสายได้ด้วยนี่ ซึ่งแกก็ปรับให้มันลงมาสุดเลยไม่ใช่ว่านมใหญ่นะคะนมต่ำจ้ะดีชอบตัวนี้สวย ตัวสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้ขอแหวกเพื่อนนิดนึงก็คือเป็นเดรสไหมพรมสีแดงนะคะแล้วก็มีลูกเล่นเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับเป็นโซ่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 ทองอะไรอย่างนี้คิดว่าซักทีเดียวอาจจะสนิมขึ้นได้นะคะตัวนี้หนึ่งร้อยสิบสามบาทเท่านั้นแต่เอาตรงๆเลยคือไม่สวย ดูดินี่ขนาดแย้แบบว่าตัดขี้ด้ายนู่นนี่นั่นแล้วนะแต่มันแบบงานมันก็นะตามราคานึกออกปะเอออะไรก็ตามที่แบบว่าราคาถูกแล้วลูกเล่นเยอะก็ต้องระวังให้ดีในการช้อปปิ้งนะคะก็มีสิทธิ์โดนจกตาได้ก็ดูเป็นเดรสทรงหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเราถ่ายรูปอะเราหลอกได้เข้าใจใช่แล้วก็แบบ อ่ะยกตูดมาแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยมันก็แบบ อ่ะ อ่ะดูมีอะไรแล้วประมาณนี้ดังนั้นเวลาเลือกซื้อพวกของช้อปปิ้งออนไลน์เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยก็ประเมินหุ่นนางแบบด้วยบางทีนางแบบก็อาจจะไม่ได้หุ่นดีแต่แบบใช้เทคนิคในการตกแต่งรูปจะสังเกตดูนางแบบอ่ะเขาจะแบบเขาจะชอบแบบยกไหล่อย่างเงี้ยเออมันก็จะดูแบบอ่ามีความแบบลิซ่าลิซ่าแบบไหล่กว้างไหล่สูงอย่างเงี้ยก็จะสวยผ้าที่เราเลือกในการช้อปปิ้งเนี่ยจริงๆแล้วผ้าไหมพรมก็เป็นอะไรที่ safe แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของขี้ด้ายนิดนึงโอเคไหม อ่ะสำหรับวันนี้นะคะแย้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะฝ่าวิกฤตการณ์โควิดนี้ไปให้ได้นะคะ มีเงินก็ประยงประหยัดกันนิดนึงอย่างแย้นี่ก็ประหยัดนะใส่เสื้อตัวหนึ่งนี่แบบไม่ถึงลงไม่ถึงร้อยเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแย้ก็ต้องขอลาไปก่อนใครอยากได้คอนเทนต์อะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เบื้องหลังการรีวิวนะคะโอ้โหเกลื่อนกลาดมากเหมือนมีสงครามใดๆ